นี่
ผาดสีด่างกระแลบสาวปลายนะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกแดงคอมอยู่เลยตัวเลือกก็เป็นตะกินได้ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคน แต่มื้อนี้ละเฮาสิเดินทางไปยามกระแลบไปมื้อนี้ก็ไปหมดทีมงานแล้วก็บ่าวผู้ไทยเพิ่นมาใหม่เด้นี่ทีมงานเฮาก็ย่างไปก่อนละเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยถือซ้ำ
ถือซ้ำอย่ารัดเลยอีก
ไป
ตกว่านเกินนี้
เฮาไปเลยอันนี้ทีมงานเฮาเอามาแล้วได้ปะกระแลบตกหอนจะคือมีทื่อดอกว่ามันตกหอน
พี่น้อง ลูกวายเออเด้
ในหนึ่งแต้มละอ่านี่มันได้หนูวายแล้วนะหลังแรก
หลังที่สอง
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 ได้หนูวายมีอินเซอร์อยู่เฮ้ย
มาแล้วได้ป่ะเนี่ย
มาถือซะนะบ่มีอินเซอร์เฮาก็ได้ถือเอาวันนี้นะมานี่ก็เฮาก็เห็นกังค่านะนะ
อุ้ยยานเด้
กังค่า
ง่ายสิแท้
กังค่ากับความตัวใหญ่นะว่าไทยเนี่ยย่านแน่นะโอ้มันโดนนี่เอาบ่
บ่ได้อุ้ย
เอาบ่
บ่ได้
เอากังค่าคือว่าไทยก่อนนี่เนาะ
โอ้ย
ขายคือกบได้กังค่านี่นะตัวใหญ่เลย
ตักกะตู
อ่ะ ลมแล้ววะยามมันนี่ก็ได้หลายหลางแต่มันบ่ถือนะได้แตะหนูตะเดียวมันสี่หลางละทีมงานเอาไปก่อนละ
บ่ตายเฮ้ย
พี่เลยเฮ้ย
ดูวายยังบ่ตายนะ
พี่เลย
วายบ่
โอ้มันยังบ่ตาย
อ่าตะอย่าตายแล้วมีตายกันเนาะนะทีมงานทว่าถืออีละไปเบิ่งกันเลยมันนะเมื่อวานนี้คอยเราบ่ได้มาซื้อน้ำเขาบ่สินบ่สินบ่ทอนบ่แนท
หนูวาย
หนูวายอีละโอ้มีแต่หนูวายแถวนี้นะ
มาหนูวายเนาะ
อ๋อหนูแดง
เอ้าหนูแดง
หนูแดง
นะ
หนูแดง
เฮ้ยเอาไหม
เสียงมา
กดกด
โอ้
และถือค่อยละได้แยกกันนะบ่แนทกับบ่ทอนละไปสองคนซุมเพิ่นซุมเฮากับบ่ไทยบ่สินนี่ไปน้ำกันซุมเฮาได้สามโตละและซุมเพิ่นน่ะยังบ่ฮู้จักว่าซุมเพิ่นได้จักโตนะเฮาก็ลุ้นลุ้นไปน้ำกัน ถ้าไปเห็นกันบนพักแล
เฮ้ยแล้วปะ
แต่ให้แต่
แต่
ฮะ
มาแต่แล้วดัง
ทุกคนคือว่าตอนนี้คือแต่
บ่สินบ่ถือกระแต โอ้กระแตใหญ่บ่เฮ้ย สิเลยนะ อ๋อตกกระแตกันนะ ใหญ่เลยเด้นะ นี่มาเลย
หามไปโจทย์ปะ
บ่จด
เออใหญ่แท้เนาะ
ตกหอนอีละ
โอ้มานี่เลยปะ
สิเลย ไปเอาเข้าไปเบิ่งกัน เพิ่น
โอ้ยอยู่ท้องข่าว
ตกหอนละ
เนาะ
โอ้ ที่เหลือกินมันนะเฮ้ย
หมดตึก
หมด นะหนูทุกข่าวอีละ โอ้มานเว้ย นี่ อยู่เทิง เห็นแล้วเฮ้ย เลย กระแลบเฮละหลังนี้โอ้ยหนูวายนะ
หนูว่า
หนูวาย
โอ้เสียเสีย
โอ้โห โอ้
โอ้หนูวาย
ยังสิไปเอา เออ
นี่นะ หนูวายนะ ปอได้หกโตละ เฮ้ย
โอ
หิวเป็นโพงอยู่นะ
้หกโต มีสนูหลายเนาะ
เออ
มีกระแตเพื่อเด
มาแล้วมาแล้ว ปู้สุดยอดเลยกระแตตัวหนึ่งหนูวายซี่
เราเอาแล้วนะ
พยายามล่าง ที่เก้านะ
ที่เก้าล่ะคือปะ มานี่ละ
มานี่แล้ว
โอ
เออมานี่ละพี่น้องวะ
้มานี่ละ ทีเลอร์บสินว่ามาแล้วนะดึงขกควากออกมาแล้ว
ลองดึงออกมาควักทีเหลือแบบนี้นะ
หนูวาย
หนูวายเอาเลย
หนูวายอีละ ก็มาหนูวายเธอ
แถวนี้นะมีแต่หนูวายโอ้ยหมดกลิ่นมันนะโหจะร้อนมาตัวนี้นะ ปอหนูวายนะได้มาตื้อไปแล้วหนูวาย เอาไปลุ้นหลังที่สิบบ่ถือวะ โอ้หลังที่สิบนี่บ่ถือ นะ ฟังเสียงลันกระแลบ ฮะตับนะ บ่ถือนะเดี๋ยว ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็ไปยามหลังไม้เลย กระแลบเฮาก็ได้เมิดละกระแลบเฮานี่ยังแต่กระแลบเขาบ่แน่ เฮาสิไปหาเขาก่อนบัดนี้ เขาอยู่ทางเตอร์นี่ บ่สินยางก่อนละ
เจอหอดเจอไปหอดได้ เดี๋ยวเริ่มมีมานได้โต
ได้สี่โต
ชีโต
โต
อะไรได้สามโตก็และสามละสี่ลาง
หนูพี่เลย
หนูวาย กับหนูท้องขาว โอ้
อ๋อเฮ้เฮ้
โอ้มานะ
เฮ้เฮ้
กระแตตะทอนในหอนนั่นเลยเนาะ นี่แต่หนูวาย แล้วเราก็ยามสี่ล่าง
บ่ทอนเอามาละ
เลขโต เลขโต
ได้สามตัว และสามด่าง ถือจะหมดเลย
โต ถึงจะหมด
สามตัวมีแต่หนูจะหมดนะ
อ๋อหนูวายได้แล้วนะหนูวายนี่ลายได้
ตัวใหญ่เนี่ย
ว้าว
นี่มาโบกช่วงของที่เฮาเนาะ
โอ้ โห
นี่ไผได้หลายนี่ไผได้หลายไผมาน
สามสามด่างได้
อ่ะหิว
เสื้อสามด่างจุดที่หมด
นักเลย
ไปมา อืม
อ๋อโตยองดูยองดู เท่
โอ้พี่
ปอ
เป็นคือปทอนหิวบัดนี้
โอ้กระแตตัวหนึ่ง มีแต่หนู
หนูกับกระแตกระแตตะเดียว
ตัวนึงถ้าได้ตายได้หนูวายตัวนึงแถวหานั่นเอา
เออ
ดึงล็อกเอา
มันหากระทือตัวนี้แล้วนะ หากระทือได้ตัวนี้ยังไม่ยังอุ่นอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปยามน้ำกันอีก
ไป
เราสิเข้ายามหลังนี้ก่อนนะทุกคน เพิ่นบอกให้เฮายาม จักถือบ่ โอ้ถือแล้วนะนี่กระแตนี่นะ นะ นะ กระแตเลย อืมหมดกินหมดแล้วนะกระแตแต่บ่ใหญ่แต่ปานใดตัวนี้นะ บ่แพ้ตัวรอบก้อนนั้นได้ใหญ่นะ นี่ มาเบิ่ง หลังที่สิปลายนะ เขาซื้อไว้ เดอะฮอนฮะเอ้า ตกฮอนแล้วได้ ไม่เห็น อ๋อถือละถือละ พี่ กระแตนี่นะ ตัวใหญ่เลยนะ นะ ถืออยู่ ไป โอ้นี่ซื้อแปะหอนนี่นะถือกระแตได้เพราะว่ากระแตนี่มัน มักไต่หอนหรือว่าหากินตาม กลางเว้นมันก็เลยถือกระแตนะ ไปเดี๋ยวเราไปยามหลังต่อไปเลยตอนนี้ทีมงานเขาเอา หากระแลบบ่เห็นนะเพิ่นเฮหมาไปหานะ เพราะว่าเสือบไดิพูดเด้หนูมันทื่อแล้วมันสิแก้เฮาสิไปหานะเพิ่นก่อน เสือสิเลย
เห็นปะ
เห็นเลย ดอนหาหลายคนเห็นอยู่แล้ว
เสื้อนี่
เสือกระแลบอยู่ฮะ
เสื้ออยู่นี่
เอามาหาดูซะจุบจุบจุบ
เอาละมองละ
แบบนี้ว่านี้นะเสื้อนะ
เสือทานบ่ เสือไปหอนบ่
เสื้อไปอ่อนตัวนี้เลย เราจะพูดเสื้อปัดลูกชายมันสั้นๆ
บ่เทิง
เออ
เราบ่เห็นเลย
บ่ได้พูด มายามผมบ่เห็นนะ
เล็บเห็นบ่
อืม เดี๋ยวเฮาสิหวานหากระแลบก่อน
มาทำดู
เพราะว่ากลับบ่เห็น บ่ฮู้ว่ามันอยากแก้ไปนะ เห็นละ
เห็นแล้วนะ
สิเลอ
หน่อยนะโปเยอะเยอะ
โอ้ หาโทษทีบนะ
มันจะ
พี่
คุยเยอะ
พี่เลยเอ็ดคุยเชื่อ โอ้ยเอามาเลยมาเลยนะ
นะ
ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะเอามาหลายคน
นะเจ้าตัวเยอะตั้วตี
โอ
หมดงามเฮ็ดคุย
หนู พอ
โอ้
เซอร์มันละบ่เห็นนะ
จะเป็นหูปหนูแหละ
ป้าอ๋อ
จนทบ
ไปแล้วบัดนี้เฮาก็ได้ยามกลับหมดแล้วแล้วบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งกัน
ขามัน
ว่าหนูแถวโล่มๆเด้อมันสิได้จักโตนะนะ
เรื่องอะไร
หมอเน็ตยังพยายามอยู่นะยังท่านบ่หมดกระแลบก็เฮาคิดว่าหมดแล้วนะป๊าด <laughs> ชิเลยนะ ถือว่ามานเด้กระแลบ กระแลบมงเงินเศร้าด่างนี่แหละ นะหนูนี่ เกือบถือคูหลังนะ
นะบ่ถือเลยเด้สี่ด่าง
หิวหิวมึงดูหนักเด้หิวมึงดู
บ่ถือบ่ถือสี่ด่าง
หิวมึงดูหนักเด้ นี่
พาดสี่ด่างกันแล้วชาวปลายนะ
โอ้
แสดงคือพาดสิปลายมาแล้ว
ลองมาลองมาย่อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวย่อย่อขึ้นสูงๆนะ พี่
โอ้
ดูวายเฮ้ย
ว่า
โอ้
คือหมานแต่ว่าหนูวายนี่นะ
หมานแท้เจ้ามาตัวนี้ ผมเฮาว้าวด้วยนะเฮามานะหมานด้วยนะ
พลาดหลังเดียวเฮานะ เฮาก็มาทอดแล้วพลาดหลังเดียวนึงนะ
อาหารการกินของเรา พาดด่างหนึ่งได้ค่ะสองคนได้
พลาดแค่สามหลางกระเล็บทะลุจากหลางเฮ้ย
สาวแปด
กันแล้ว เศร้าหกกับเจ็ดลาง
โอ้พลาด
ยังอยู่ได้
น้อยหนึ่งยังอยู่
ท่านหมด
ยังอยู่ยังอยู่
อะไรเขาย่าว่าหมดแล้วได้
เซิร์
ยังสามสี่ลาง
ฮะนะฮะ
ติดเดี๋ยวไปอยากเดียวนี่
เพิ่มถือรถท้ายก็ได้ครับ
นี่เลย
โน้ยไฟเอาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเอาให้ผมไปเออ
ยังอยู่นะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำลุ้นน้ำเบาสินบ่นี่ เบาสิน ได้เพิ่นนะเฮ้ย
อยากไปเลิกแล้วสปอร์ตถึงครับ
โอ้มันกระทุนยิ่งบ่นี่กะ
มาบังแก้วเลย
ฮะ นกนี่นกพร้อมนี่ถือว่าบัดได้อันกินแล้วก็ได้เลยๆนะ
ปริวหอนจุก
ปลิวของจุกตัวนี้ในง่ายเดี๋ยว
เฮ้ยเขาทงตัว
ส่งมา มากระแลบเผากับท่านในเมิดซ้ำ ฝนกระตกไหมล่ะนี่ โอ้ เดี๋ยวเฮาละ ต้องได้ไปหาอาศัยถ้ำอยู่อีแล้วมันนี้นะกระแลบนี่ เฮายามเมิดแล้วเฮาสีถ่ายให้เบิ่งอีนะ คือละ
คนเซอร์อยู่เฮาเงาไม่ง่ายเนี่ยนะมีหนึ่งเตะกันสองอัน
อ่าสิเลอ
ตรงนี้ฝนตกละมันหาสิโอ้
นี่
ปอโตดำลืมเสกระเตนะนะ
คือบ่ ก็
ถือแล้ว
คือแต่บ่ ตัวใหญ่กระเต
แต่ตัวใหญ่ปะนะนะ
โอ้หลังสุดท้ายนี่ทุกคน
ไป
ไปว่าเลยหาบอลอยู่กันฝนตกแล้ว ย้อยลงมาซ้ำบ่
ไปวันนี้เฮาละพากันมือแล้วนะหนูก็หิ้วเป็นโพงเป็นโพงมือละ หลายๆนะฝนตกเฮาก็ไปหาถ้ำอยู่ก็บัดนี้เฮามาอยู่แล้วบัดนี้นะ เฮาก็ไป อาศัยถ้ำน้อยๆนี่แหละก่อน ฝนตกตกคู่มือคู่เว้นเลยฝน แต่ก็เฮาบ่โทษฟ้าโทษฝนนะเพราะว่ายามมัน ยามนี้ โอ้เด้ ฮอดแล้วนี่ เดี๋ยวเฮาก็มาโกดกาเบิ่งหนูกระเตเฮาก่อนวันนี้ได้จักโต สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกป้าได้สิบหกโตนี่นึกกระเตสี่ หนูวาย
หนูวายตัวเยอะๆมาแล้ว
หนูวายก็หลายโตเติบหนูวายจะจะฮอดสิบ อืมโธ่กระเตนี่ก็ตัวใหญ่แล้วเอาอ๋อ นะ
ตัวนี้ไปเลยกินโฮมัน
หมดกิน
อืม
เฮ้าตัวนี้เห็นปะเห็นปะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวฝนเอิ้นจิงแน่จิงน้อยเฮาสิไปหาบอนอยู่ไปหาบอนเศร้าไปหาโดนเอ็ดอยู่เอ็ดกิน
พอดีเต็มเนาะ
คือวายจนมืดเนี่ย
ถุงยางเศร้าพันเฮ้ยขายบ่เฮ้ย <laughs>
เซนเนื้อเอาไหม
อ๋อตัว
เครื่องทุกอย่าง
ห่าง ห่างซ้ำห่างไปเลยเนาะเฮ้ย
ถึงจะเต็ม
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเฮาพากันไปเลยบาดนี้ เด ฝนเอิ้นแล้วเฮากะ เดินทางไปหาถ้ำอยู่เลย เดี๋ยวพอกันอยู่ในถ้ำเลยนะ และชุมเฮาสุเล่กันหาดอนอยู่บาดนี้ทุกคนแล้วค่อยเว้า ว่าสิพาเขาเจ้าไปอยู่ดอนถ้ำที่ค่อยเคยไปนะถ้ำก็คือถ้ำน้อยๆอยู่กลางด่านนะว่ามันคือน้ำนะฮะนะ แต่จุดที่เฮาสิไปอีกบนนึงนะมันไกลน้ำเฮาก็เลย บ่ไปนะไปตัวมันคือน้ำดีกว่า
เออนั่นคือแบบแต่
เพราะว่ามันสะดวก
คือ
มานี้เฮากะสิตัดเอาไม้กระโตนนะไปไว้ลามมันของกินเฮา นะเอาบังนี่แหละเอาบังใหญ่ๆเลย พอได้ลามของกิน โอ้ย หาดละเอาได้ไม้ละเอาก็สีแบะไปโดนที่พักเลย ไม้กันนะติดเปื้อมันข่าวอโลกอยู่ เอ๊บ เอ๊บ เนี่ยลงทางแล้วบ้านี้ เดี๋ยวเข้าไปฮอดที่พักเลย อ่ะโอเคนะทุกคน ทำเฮากะได้ฮอดละ นี่ มาฮอดทีมงานเฮากะพากันหาฟืน มาดังไฟ เด้ถ้ำตัวนี้ล่ะ จะเป็นแบบมีห้องน้ำต่อหน้าเลย แล้วมันสะดวกในการเท่าเอ็ดโคหนูโคกระแตเท่าได้มา ทีมงานเฮากะกำลัง ดังไฟ จึงน้อยไฟติดเฮาสิได้พากันจี้หนู
เอาไม้มาค้ำๆได้นะทำไม
เฮ้ยเอาเอาโดนใหญ่เฮาใกล้ใกล้ใกล้ไว้เฮ้ยมันแห้งนะ
บ่ตองแล้วก็บ่เป๊ะแล้ว
บ่มันอยู่ถ้ำ
ห้างพง
มันคือแบบหมูหมูนอน หมู
เจ้าว่าแมนคือมีจักเนาะ
หมูมึง
อ๋อ
ยันหมุงหมูนะ
มันมานอนลีไพ่คน
เดี๋ยวนี้คนมีชูมาไปเลยได้แถวนี้เนี่ย
มามา มาเอาไม้
นั่นมั้งเธอมันลุกขึ้นมา
มีซีนมอดไว้
นี่ประกอบที่ช่อง
ดิลุก
โอ้มึงคักเลยเอามุมไก่
ไฟเฮาก็ติดแล้วนะบัดนี้เจ๊กน้อยเฮาสิได้ จี้หนูเฮาให้มันติดหลายๆกว่านี้ก่อนให้มันติดมาง่ายก่อน เดี๋ยววันนี้เฮาสิได้เริ่มจี้หนูเลยบัดนี้ หนูกับปอโต โอ้หาดผมทุกอย่างกะ
เลยจะได้เชิญแห้งเมื่อวันนี้
อืม
เชื่อ
ซื้อข้าวได้ซะ
ถ้าคงอยากเชื่อเขาปีเจ๊ก็เชิญนะ
อ่า
เนี่ยวันนี้เราสิได้จี้ก่อนนะ
นี่ จี้ก็โตเพื่อโตมันเลยนี่นะมันหลายโตเด้
ถ้ามีขี้เท้าก็เฮาสิเอาขี้เท้าเซอร์แล้วก็ลกเอานะโนวายอันนี้ไฟกระดังไหม้ผมมีขี้เท้าจี้เลยนะ
มาจี้เลยจี้หลายๆคนมันจังแล้วไว้
ป้าอะไรดูละเอาดูดูดู
ตัวเลิกกับตัวใหญ่ขนาดเลยหนูวายนี่นะ ดิ
อ๋อ
ปะทอนกระจี้แล้ว มาได้มาได้จี้แล้วได้มาจี้ไหม โย
ดีแล้ว ไฟติดแล้วได้
เห็นตีแน่นนั่นนะก็
ฟัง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  ฟังกองพอละพอละเอาก็
ว้าตัวนะแล้วลายตูแล้วดิ
กระเตตัวนี้ก็เนาะเออกระเตตัวนี้ ผลไล่อ่อน
แต่ที่โตได้
ตัวใหญ่ๆเนาะ
เยอะเยอะ
พูดไหมนะ
หามันลึก
หางรูปห่างหากระต้น
เอาบอลนะ
โก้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 โอ้ยนี่
เอานะเลยเอาชั่วโมงแวบแล้วไม่เชิญไทย
ผมว่า ผมว่าไทยมีมีไปได้เจ้ามา
โก้โก้ อืมตรงคณะกระแตเฮากะจี้แล้วลายแล้วนี่
มามาเครื่องไปแล้ววะ เดี๋ยวไปโง่สิ
อ๋อตะกระแตหนูนะยัง
มาขีดเลย ขีดก็ออกแล้วเนาะ
ทันได้หมดได้นี่นะ
อ๋อ
ทางนั้นก็ยังลายไปเลย
อ๋อมีแก้วแล้วเด้แก้วเขา
เอาเจ๊เอาเฮ้อ อือ
แจ้พึกใช่ไหม
ต่ำ
มาจี้มาแล้วเนี่ย
มา ใหญ่เลยเนาะมันจัง
ง่ายเลยเป็นคึก
ไฟบ่ไหม้
ไฟบ่ไหม้
นี่
จะปิ้ง หลายเสื้อปิ้งสามปิ้งสี่ตัวก็ได้
ตัดในปิ้งแล้วเฮาก็มาเบิ่งถ้ำตัวนี้เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อ และถ้ำตัวนี้นะ ใหญ่เติบ ไปพูละแห้งเลยนะ
โอ้เข้าวันนี้หมดเลยเดี๋ยวมัน
ยัน นั้นยะ โยเอาแบบมุมนี่
เนี้ยเนื้อตั้งกว่านะ
โอ้เที่ยวไปเที่ยวมานะ
โอ้ยให้สีเขานะมากินอยู่นี่นะ ผมว่ารู้วิวเนาะให้มากินข้าวอยู่ในนี้
อ่ะ โอ้ โอ้
นี่บอก
แป้ง
จุดนี้
โดด วักนิวานสุดอายนั่งอุ้ยมีโม
ชื่อผู้ลูกเจอ
ชื่อน้อย
ไม่ได้เหรอ
ที่คือลูกจะไปทางทิ้ง
ไม่ใส่แต่ตัวนี้นะ
เมื่อวาน
หนูเฮาก็จี้แล้วแล้วเฮาสิมา มาใส่มาจ้าบัดนี้นะ อ่ะคนนี้ ปา เฮาสิลามกระแตชื่อ สมุนไพรป้า ก็คือส้มงอมแงบ
ที่ตั้มจะติดใช่ไหม
ฮะ
นี่เอาถุงบังแล้ว
บ่ได้อยู่แล้ว นะบางลามเฮากันแล้วละบางหนึ่ง แบ่งกันนี่
มันมันมันเต็มดิ
มันเต็ม
พอ
พอปะ
เพราะว่า
พอก่อน
ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้เชื่อมตัวนี้ก่อนพอตัวนั้น
ไปบัดนี้เฮาก็ไปค้างเลย
เล่นกันสองบังนี้แล้วเนาะสิพอเลย โก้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 โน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  แล้วแล้วเด้
แล้วมาแล้วมั้ง
ไม่สองโตวะจ้าเด้อเด้อ
ปีกมันมาใกล้เชิญนี่เลยมัน
เฮา ทาให้มันแห้มๆเดี๋ยวเฮาสิ
อืมต่อ
ตอนนี้เรากำลังย่างหนูเนาะ ปิ้งหนูแต่ว่า
เอาไม้มาหั่นซะเฮ้ย
โอเคบ่
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะเฮาสิได้ จับเอาเลย นะโอ้บ่แนทกำเอาแล้วนะ
มันหอนแล้ว
ยังฟดบาดนี้ หมดมีเท่านี้แหละมันคว่ำกะ อันนั้นเสือบ้างน้ำต้มเนี่ยนั่นอ่า
เอาเอามาอีก
เอาเลยบ่ มันตกไปกับป้ามันหอนนี่ โอ้นี่นี่ เดี๋ยวแล้วไปแล้วบัดนี้
โอ้โห
อยู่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 
โจเอ็ดล้มใช่ไหมเฮ้ย
หอน
ฮะ
มาต้นยังปูนอยู่นี่นะ
สิเลยเฮ้ย
นะ
โอ้ยังปูนอยู่นะ
ยังปูนอยู่นี่นะ
อืมตีนซีสลังอยู่ หมดแล้วเดี๋ยวนี้ ยั่งได้คือลายปะนะเฮ้ย
ใส่ต้มนี้เนาะ
เห็นในตา
ไปสิเฮาไปกินข้าวน้ำกันมัน มาโอเคทุกคน อันกินเฮากันแล้วแล้วเฮา ได้ย้ายขึ้นมากินอยู่พี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมันเป็นอยู่โฮมได้ มากินได้หลายคาบแล้วนี่ จำมันก็จะคำจังเลยนี่ มา
ก็คือคนเยอะ มา
เป็นโนโน่นะเสื้อสมุนไพร มาเด้อได้หลายคำละ นะทีมงานเขาก็เสื้อสมุนไพรเลย
อ๋อ ชิ้นขาเลยนะ
เพิ่นโหดีเด้
ยิ้มดีเลย
<laughs> ยิ้มดีแล้วนะ
ให้กินข้าวยิ้มได้เลย
ตอนเอ็ดกินเสือบ่มีผู้ยิ้มเลย
ปิ้งหนูใช่ไหมปลาไปไก่ฮะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันอยู่สูง
ไม่ไฟใช่ไหมไฟไหม้
นะ บ่ทอนสูตรละ เป็นไงเลย
อืม สุดยอดเลย
สุด
ไม่
เข้ม
ยอดเลย
ทำเลยนะ
ข้นสุดยอด ลามกระแต
อะไรทำเลยนะ
เดี๋ยว เวียนมา
เห็นแล้วก็ย้ำแล้วก็เหลวมึงหน้าเดี๋ยว
เป็นมีญาติ
หงอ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 
บ้านป้าบ้านเล็กน้อยจังเลย
พอละ จังเลยจังเลยพอละ
บ้านเล็กน้อยเลย
ต่อไปทำตากล้องขึ้นมา
แง่แง่
เป็นปันเดียว
อ่ะแล้ววันนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มละแล้วก็ยังทีมงานเฮาทันได้อิ่ม แต่เฮาก็ สิได้ ลงไปหา อยู่บ่อนที่พักไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เฮาว่าสิไปหาซื้อกลับต่อนะ แต่มาวันนี้เฮาก็สิได้ขอฝากคลิปส่ำนี้ก่อนแต่ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามชมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่
เฮ้อเฮ้อกับว่าเขาไม่โดน